สวัสดีครับ ผมวิวจากช่องวิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผม โดยในคลิปนี้ก็ถึง guide ของอาชีพ Sniper สาย ADL กันแล้วนะครับ โดยในคลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับในเรื่องของ skill Status ของสวมใส่และหลาย ๆ อย่างที่เราควรที่จะต้องรู้เกี่ยวกับ Sniper นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ PC มากมายหลากหลายเกม มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ UID และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ แอด Line ID หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมเพิ่มเติมผ่านระบบ Super Thanks ได้แล้วนะครับ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปนี้แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่อยากจะสนับสนุนได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆ คนไหนไม่สะดวกก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปช่วยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้คนเห็นคลิปของช่องผมมากยิ่งขึ้น หมดช่วงเวลาขายของแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะ อย่างแรกเลย status สำคัญของสาย ADL เนี่ย ผมจะให้หลักๆเลยก็คือ AGI Luck แล้วก็ค่า Dex นั่นเองนะครับ ก็คือตามค่า ADL นั่นเลยนะครับ โดยค่า AGI เนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าในช่วงแรกที่เราของยังไม่เยอะมาก ประดับยังไม่ตรงสายอะไรพวกนี้ก็จะแนะนำอัพ AGI ที่ 99 กันก่อนนะครับ โดยคำว่า AGI 99 เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าบังคับต้อง 99 นะ คือหลักๆ แล้วเราจะให้ดูตรงที่ว่าถ้าเราใช้ธนูแล้วเรายิงได้ที่ SPD 500%เนี่ย เราก็ค่อยๆลด AGI ลงมาทีละ 10 ทีละ 20 อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของค่า Luck แล้วก็ค่า Dex นั่นเองนะครับ ส่วนค่า Luck เริ่มต้นเนี่ย ถ้าเราจะเล่นเป็นสาย ADL ผมจะแนะนำที่ 60 นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะขึ้นไปเล่นแบบ Luck 80 Luck 90 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย สุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องมาลงค่า Dex นิดนึงเพื่อให้เราจะได้ยิงธนูแรงขึ้นนะครับ โดยรวมก็ status จะหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ skill ของ class Sniper กันบ้างนะครับ โดยผมจะแนะนำตั้งแต่ class Archer กันอีกทีหนึ่งเลยละกันนะครับ เอาล่ะ อย่างแรกเลย skill แรกตั้งแต่เราเล่นสาย Hunter Archer มาเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องอัพก็คือ Double Strafe นะครับผม Double Strafe เนี่ยจะทำการยิงลูกธนูออกไป 2 ลูกแล้วก็ทำ damage หนักประมาณหนึ่งนะครับ แล้วถัดมาคือ skill OI นะครับผม skill OI เนี่ยก็จะเพิ่มค่า Dex ให้ตัวละครเรานะครับ ก็เพิ่มสูงสุดที่ 10 หน่วยนั่นเองเนาะ แล้วก็มาที่ Attention Concentrate อันนี้นะครับ skill เนี่ยจะเพิ่มค่า status ให้เราก็คือพวกค่า AGI กับ Dex ที่ 10 หน่วยระยะเวลา 240 วินาทีนะครับผม แล้วก็สุดท้ายมาจบที่ Vulture Eye นะครับ คือ skill Vulture Eye ในเวอร์ชันเนี่ยจะเพิ่มระยะการยิงของเรา 10 เมตรนั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันสำหรับอาชีพ Archer นะครับ ถัดมาในส่วนของอาชีพ Hunter เนี่ย ถ้าเราจะเล่นเป็นสาย ADL แล้วหลักๆ สาย trap เราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับ เริ่มต้นเรามาที่ skill Falcon Mastery นั่นเองนะครับ ซึ่ง skill เนี่ยก็จะทำให้เรา สามารถเช่านกมาได้นะ ส่วนถ้าใครมองว่าเฮ้ยจะเช่านกตรงไหนก็แนะนำว่ากดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ ระบบเกมก็จะพาตัวละครของเราเนี่ยไปที่ NPC เช่านกนั่นเองนะครับ แล้วถัดมาที่สำคัญสำหรับสาย ADL อย่างหนึ่งแล้วก็คือสกิล Wind Dance นั่นเองนะครับผมสกิล Wind Dance เนี่ยมันจะเป็น stack การโจมตีเนาะเมื่อเราโจมตี stack ครบ 5 ครั้งเนี่ยก็จะปล่อยสกิล Wind Dance ออกไปโจมตีรัวๆ ก็สร้างความเสียหายหนักพอประมาณเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าต้องอัพไว้เลยเนาะส่วนถัดมาเนี่ยเรากลับมาอัพที่ Steel Cloud เต็มนะครับเพื่อเพิ่ม damage ในการที่ นกเราออกไปโจมตีนั่นเองนะครับแล้วก็มาจบสุดท้ายด้วยที่ Beast นั่นเองเนาะแล้วถามว่าที่เหลือเนี่ยอีก9 point เราอัพอะไร ผมจะแนะนำว่าเรามาอัพที่ Detecting กันตรงนี้นะครับ คือสกิล Detecting เนี่ยมันจะเอาไว้หา Assassin ที่มุดดิน หรือพวกบอสที่มุดดิน อย่างเช่นพวก Dracula นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่จำเป็นต้องอัพเหมือนกันนะครับ แล้วสุดท้าย8 point ที่เหลือเนี่ยเราจะมาอัพตรงที่ Beast Bane นะครับผมคือสกิล Beast Bane เนี่ยมันจะมีหน้าที่โจมตีเผ่าที่เป็นสัตว์แล้วก็แมลงแรงขึ้นอีก 16%นั่นเองนะครับผม คำว่าแรงขึ้นเนี่ยมันแรงขึ้นในส่วนของตรงที่ว่าเรายิง monster ธรรมดาแล้วนกเราก็โจมตีด้วยนะครับก็ถือว่าดีเนาะยังไงก็ต้องอัพไว้เท่านี้ก็จะครบ 40 point ของอาชีพ Hunter แล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูคลาส Sniper บ้างคลาส Sniper ผมจะแนะนำการอัพสกิลอย่างนี้ไว้คร่าวๆกันก่อนเนาะก็คืออัพ Sonic Blast ไว้ที่ 1 นะครับ Sonic Blast เนี่ย คุณสมบัติของมันก็คือเราจะปล่อยนกออกไปจิกแรงๆ 1 ครั้งนะครับซึ่งสกิลเนี่ยใน patch 2.0 มันถือว่าโดน buff มาเยอะเลยนะคือปกติแล้ว Sonic Blast จะเป็นสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้ยากนะแต่ใน 2.0 เนี่ยเมื่อเรา นกออกติดสกิล Bewzbewz 3 ครั้งปุ๊บครั้งที่ 4 จะติด Sonic Blast นั่นเองนะครับผมก็คือมัน buff ขึ้นมาพอสมควรแหละทำให้สกิลนี้ใช้งานได้มากขึ้นเนาะแล้วก็ถัดมาสกิล Burst Cloud อัพไว้แค่1นะครับคือ Burst Cloud เนี่ยหลักๆเราจะไม่ได้เอา damage ของ Steel Cloud แรงขึ้นนะแต่เราจะเอา damage จากตรงที่ว่า Burst Cloud เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือจะทำให้อัตราการที่เรานกออกไปแล้วอ่ะจะติดคีก็เพิ่มขึ้นนะครับผมโดยค่าคีของนกออกเนี่ยมีโอกาสติดคี1ใน 4 ของค่า critical ของเราอย่างเช่นถ้าตัวเรามีค่าคี100 หน่วย นกจะมีโอกาสติดคีเท่ากับ 25 หน่วยนั่นเองนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันเนาะอ่ะแล้วพอเราอัพ2 skill point เนี่ยไว้อย่างละ1แล้วให้เรามาอัพ True Sight อีก1นะครับแล้วถัดมาเนี่ยพอเรามี3 point ตรงแล้วให้เรากลับมาอัพที่ Sonic Blast ที่เลเวลเต็มได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยที่ True Sight ที่เลเวลเต็มต่อมาเนาะแล้วเราก็มาปิดที่ Burst Cloud ที่เลเวล10นะครับผมเท่านี้เราก็จะเต็ม point 30 point ของเราแล้วนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยอีก10 point จะอัพอะไรซึ่งมี2ตัวเลือกนะถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบแบบเอ้ยเราชอบยิงลูกธนูธาตุเราอยากได้ความแรงเนี่ยก็อาจจะอัพ Arrow Trial เพื่อเอา damage ความแรงของลูกธนูธาตุอันนี้ก็ได้นะครับส่วนถ้าใครมองว่าเราอยากจะได้แบบว่าพอเวลายิงเบิ้ลหรืออะไรพวกนี้ไปอ่ะมันโอกาสออก Double Strafe มากขึ้นก็สามารถมาอัพ Refine Double Strafe ได้นะครับแต่สาย Refine Double Strafe เนี่ยผมจะแนะนำว่าเราควรที่จะเล่นตอนช่วงหลังๆเกมมากกว่าเนาะซึ่งมันอาจจะเป็นคนละสายของสาย ADL ก็รู้สึกว่าน่าจะอัพ Arrow Trial น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมเท่านี้ก็จะครบ 40 point ของสายอาชีพ Sniper ADL นั่นเองนะครับเอาล่ะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับของสวมใส่ของอาชีพ Sniper กันบ้างดีกว่านะครับผม ปกติแล้วอาชีพ Sniper เขาจะใส่ของประมาณนี้ก็คืออาวุธ 70 จะใส่เป็นไอ้นี่ครับ เป็นไทอันนี้เนาะแล้วก็ตามด้วยผ้าคลุมมอริแกนแล้วก็รองเท้ามอริแกนอันนี้นะครับเป็นเซต AGI 2ชิ้นนะครับส่วนธนูเนี่ยเลเวล70 เราสามารถเลือกเล่นหลักๆ ได้ทั้งหมดคือ 2-3 ธนูนะครับโดยธนูแรกที่ผมจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่จะเล่น ADL แบบเต็มสูบเนาะก็คือ Ision Wing อันนี้นะครับผมซึ่ง Ision Wing เนี่ย คุณสมบัติของมันก็คือมีโอกาส 5%เมื่อเราโจมตีไปแล้วจะบวก SPD หรือความเร็วในการโจมตีเพิ่ม 30%นะครับแล้วก็สามารถ stack ได้ด้วยเนาะก็คือธนูเนี่ยสามารถเร่ง SPD หรือความเร็วในการโจมตีของเราได้อย่างสูงเลยนะครับกับอีกธนูหนึ่งที่คนนิยมเล่นกันมากในช่วง หลังๆมานี่นะครับที่เห็นคนเทรนในไต้หวันเล่นกันเนาะก็คือธนูปูธนูปูเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือจะ crit damage บวก8แล้วก็ เมื่อบวก6ขึ้นไปได้ crit rate บวก10แล้วก็ crit damage บวก10เมื่อบวก10นะครับผมแล้วก็บวก crit damage เพิ่มเติมอีก 10%เมื่อ luck เกิน 99 คือธนูปูเนี่ยถ้าจะเอามาเล่น ADL ตรงๆใน patch นี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ยกเว้นว่าถ้าใครที่แบบเฮ้ยมีงบหน่อยในการทำตัวละครให้แบบว่า SPD 500 แล้วเราอยากได้ damage จริงๆ ธนูปูเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ดีกว่าIsion Wing อันนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องของเยอะจริงๆนะแล้วค่อยมาใช้ธนูปูอันนี้ถือว่าโอเคนะครับกับอีกหนึ่งธนูทางเลือกของตอนช่วงเลเวล70 ก็คือ Falcon Bow เองนะครับผมซึ่ง Falcon Bow เนี่ยคุณสมบัติจริงๆของมันน่ะคือมันจะบวกความแรงของนกออกหรือ skill บิทบีของเรานั่นเองนะครับธนูเนี่ยผมจะแนะนำจริงๆ ถ้าใครยังไม่บวก10เนี่ยผมเคยลองเทียบกับธนู Ision Wing แล้วเนี่ยเรียกได้ว่า damage แทบจะแตกต่างกันพอสมควรนะแต่ถ้าเราทำ Falcon Bow ได้บวก10แล้วเราลองมาใช้เนี่ยเราจะรู้เลยว่านกออกหรือ skill บิทบีที่เราโจมตีศัตรูเนี่ยจะแรงขึ้นประมาณอีกเท่าถึง2เท่าเลยนะครับผมก็แรงขึ้นเยอะอะตอนผม test รู้สึกว่าผมจะนกออกอยู่ที่ประมาณ 7,000 เองมั้งแต่พอเราเปลี่ยนมาใช้ธนู Falcon Bow อะ มันก็ดีดขึ้นมาประมาณ 14,000 ถึง 15,000 ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะผมเชียร์เป็น Iron Wing นะครับผมสำหรับในช่วง 70 นะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอาวุธเลเวล80 กันบ้างดีกว่าเลเวล80 เนี่ยถ้าใครที่จะเล่นเป็นสายADL หรือ AGI Dex Luck นกออกจริงๆเนี่ยก็ต้องไปใช้ Yurei Resolve อันนี้นะครับผมซึ่งธนูเนี่ยคุณสมบัติของมันหลักๆแล้วก็คือช่วยส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับทำให้นกออกบ่อยขึ้นแล้วก็เมื่อนกออกไปโจมตีเป้าหมายตรงนั้นนะครับเป้าหมายก็จะได้รับ damage มากขึ้น3 stack อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เมื่อบวก10ได้เนี่ยโอกาสนกออกก็จะมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ถ้าเราบวก15ได้เนี่ยค่า critical ของนกที่ผมเคยพูดไว้ว่ามันจะหาร4อ่ะมันจะถูกปรับออกมาก็คือตามค่า critical ของตัวเราเลยซึ่งถ้าใครบวก15ได้ธนูเนี่ยจะเป็นธนูที่บอกเลยว่าโหดมากๆนะครับก็พยายามบวก15กันให้ได้แล้วกันนะครับแล้วก็มาใช้ธนูนี้นะแล้วส่วนในเรื่องของชุดแล้วก็ของสวมใส่เนี่ยผมจะแนะนำเป็นเซต White Wing นะครับก็จะประกอบไปด้วยเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้า White Wing นั่นเองนะครับโดยคุณสมบัติของเซตเนี่ยก็จะเพิ่มค่า Critical Rate 10 หน่วยแล้วก็โจมตีระยะไกลแรงขึ้น10 เปอร์นั่นเองนะครับ แล้วประดับเลเวล 85 ที่ผมแนะนำจริงๆจากใจเลยนะ เท่าที่ผมเล่นมาผมจะแนะนำเป็น boots 2รูอันนี้นะครับ ซึ่ง boots 2รูเนี่ยก็จะ drop จากบอสแดคูล่านะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้ boots นี้จริงๆ ก็แนะนำต้องไปดูเวลาเกิดแดคูล่าหน่อย แล้วก็ตามตื้อแดคูล่าเขาหน่อยเนาะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันสำหรับของสวมใส่นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับ Enchantment หรือ Op Mail ของ Sniper สาย ADL กันบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ย Sniper ADL เขาจะมีอยู่ 2 ออฟแมวหลักๆที่เขาเล่นกันนะครับ ออฟหลักแรกก็เลยก็คือ Legendary Bow หรือตีไกลนั่นเองนะครับ ส่วนออฟที่ 2 เนี่ยก็จะมีคนเล่น Sharp บ้าง หรือแบบว่าเล่นผสมกันบ้างอะไรพวกนี้คือคำว่าค่า Sharp อ่ะเผื่อใครไม่รู้นะครับ คือออฟ Sharp มันจะบวกคุณสมบัติการติด critical ใช่ไหมแล้วถ้าใครแบบว่าทำธนูบวก 15 ได้เนี่ย ผมจะแนะนำว่าเอ้ยเรามาทำออฟ Sharp ก็ดีนะ เพราะมันจะได้ค่าคียิ่งค่าคีเราเยอะเท่ากับว่านกเราก็จะออกติดคีเยอะขึ้น อันนี้ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าเราเล่นแบบ play safe play safe หน่อยแบบเฮ้ยเรายังไม่ได้บวก 15 ก็แนะนำว่ามาใช้ Legendary Bow อันนี้ก็ได้นะครับ ส่วนออฟแมวที่เหลือในส่วนของผ้าคลุมประดับพวกชุดอะไรพวกเนี้ยผมจะแนะนำว่าเราพยายามให้เน้นออกค่า luck ให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อเราจะได้ค่า critical ที่เยอะขึ้นแล้วก็โอกาสนกออกมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของ Enchantment นะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันที่ Modify ของไอเทมส่วนของ Sniper กันบ้างดีกว่านะครับ คือ Modify ของ Sniper อะหลักๆแล้วในส่วนของอาวุธผมจะแนะนำเป็น Bewzbewz Skill Damage นะครับ เนื่องจากว่า Damage ของตัว Sniper หลักๆ แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ออกมาจากตัวธนูที่เรายิงเท่าไหร่หรือ skill เท่าไหร่ มันจะออกมาจาก damage ที่นกออกหรือ Bewzbewz นั่นเองนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเป็นใช้ Bewzbewz Skill Damage ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนในเรื่องของพวกผ้าคลุมแล้วก็พวกชุดเนี่ยผมจะแนะนำว่าเราใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นบวกค่า luck หรือเป็นบวกignore defense อะไรก็ได้ในส่วนของ modify นะครับ ก็แนะนำเป็น 2 ค่านี้ดีกว่านะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับในส่วนของ modify นั่นเองนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเฟืองของอาชีพ Sniper กันเล็กน้อยกันบ้างดีกว่านะครับ คือเฟือง Sniper เนี่ยผมจะบอกว่าเฟืองหลักๆของอาชีพเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ 5 เฟืองแล้วกันเนาะที่ผมจะแนะนำอย่างแรกเลยก็คือเฟือง Falcon Ejection นั่นเองนะครับ เฟืองเนี่ยจะมีโอกาสทำให้ skill Bewzbewz มีโอกาสออกเพิ่มเติมนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเลเวลยิ่งเร็วเลเวลของเฟืองเยอะก็ทำให้โอกาสนกออกมากขึ้นนะครับ อันนี้คือเฟืองอันแรกที่แนะนำนะ ถัดมาก็คือเฟือง Momentum Management Module อันนี้นะครับ เฟืองอันเนี้ยจะทำให้การโจมตีปกติของเราเนี่ยมีโอกาส Attack Speed เพิ่มขึ้น 4% stack ตามจำนวนเลเวลของเฟืองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเฟืองที่นิยมมากเลยนะสำหรับ Sniper สาย ADL นะครับ ก็ควรที่จะต้องหามาใช้เนาะ โอเคนะครับ ในส่วนของเฟืองที่เหลือ 3 เฟืองเนี่ยผมจะแนะนำเป็น Falcon Mark นะครับ คือ Falcon Mark เนี่ยมันจะทำให้เมื่อเราติดนกออก Bewzbewz หรือ Sonic Blast เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ระยะไกลของเราอีก 3.5%แล้วก็ stack ได้ 3 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเฟืองที่ดีมากๆอีกเฟืองหนึ่งเลยเนาะ แล้วถัดมาก็จะเป็นเฟือง After Shock นั่นเองนะครับผมหรือที่ใครเรียกว่าเฟืองคีนั่นแหละ คือเฟืองคีหรือเฟือง After Shock เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราโจมตีครบ 15 Basic Attack ก็จะบวกค่าคี20 หน่วย ซึ่งมันสามารถเอาไป combo กับอัตราการที่ทำให้นกออกและติดคีอันนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครที่สามารถหาเฟืองที่เป็นแบบ 2 skill ใน 1 เฟืองได้แล้วมันตรงสายพวกนี้ก็แนะนำว่าเก็บไว้ก็ได้นะครับผม ส่วนเฟืองสุดท้ายที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ Elemental Arrow นั่นเองนะครับผม คือ Elemental Arrow Resonance Boost เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราใช้ลูกธนูธาตุมันจะบวก damage ของลูกธนูธาตุเพิ่มขึ้นเป็นอีกเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เข้าไปนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้เฟืองเลเวลเท่าไหร่ก็ถือว่าเฟืองเนี่ยเป็นอะไรที่ดีนะครับแต่ตอนเนี้ยอย่างที่เราเห็นคือตัวผมอะใส่เฟืองสีฟ้าอยู่จริงๆมันจะมีเฟืองสีม่วงเฟืองสีทองอะไรอีกก็แนะนำว่าถ้าเรามีอะไรเราก็ใส่ก่อนแล้วก็พยายามลองจัดเรียงเฟืองให้ดูดีนะครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของเฟืองเนาะถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ์ดที่แนะนำสำหรับอาชีพ Sniper กันบ้างดีกว่าการ์ดของอาชีพ Sniper เนี่ยที่ผมจะแนะนำที่สุดมันก็คงหนีไม่พ้นการ์ดเผ่าการ์ดธาตุนั่นแหละครับผมแต่ถามว่าถ้าเราไม่มีการ์ดเผ่าการ์ดธาตุเราจะมีตัวเลือกอะไรเพิ่มเติมไหมผมก็จะแนะนำว่าเราอาจจะเป็นการ์ดมดก็ได้หรืออาจจะเป็นการ์ด Wolf ก็ได้นะครับที่ทำ awake มาหน่อยประมาณหนึ่งนะครับส่วนถ้าใครมองว่าเฮ้ย เราเป็นสาย PVP เลยเราไม่อยากเน้น damage มากแต่เราอยากเน้นป่วน ผมก็จะแนะนำเป็นการ์ด Requiem อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วก็เป็นตัวการ์ดที่ป่วนมากๆอีกใบหนึ่งในสาย PVP เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสื้อผมจะแนะนำเป็นการ์ดล็อกเกอร์นี่แหละน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับผ้าคลุมก็ในช่วงแรกๆอ่ะเราก็อาจจะใส่กันธาตุกันอะไรพวกนี้ไปก่อนแต่ถ้าเราพอมีตังค์หน่อยเรามีอะไรหน่อยก็แนะนำว่าอาจจะไปหาบาโฟ JR การ์ดอันนี้ก็ได้นะครับแต่บาโฟ JR เป็นการ์ดที่ เอาจริงๆไม่ได้หาง่ายเพราะ monster มันอะโหดพอสมควรแล้วก็เลเวลเยอะพอสมควรนะครับในส่วนของรองเท้าถ้าเราอยากจะประหยัดเราก็ไปใช้ตีบัค Female ก็ได้นะครับแต่ถ้าเรารวยขึ้นมาหน่อยมีตังค์หน่อยก็ไปไวโรสก็ได้นะแต่ถ้าใครมองว่าเราอยากได้ Max HP ก็ไปการ์ดโซฮีก็ได้นะครับผมส่วนถัดมาการ์ดประดับเนี่ยแหละการ์ดประดับ key หลักของสาย Hunter ADL แล้วอ่ะเขาจะใช้หลักๆอยู่แค่ 2-3 อันนะครับก็คือใบแรกเลย Orc Archer Orc Archer คุณสมบัติของมันก็คือเมื่อเราโจมตีปกติไปเนี่ยหรือยิงปกติจะมีโอกาสออก Double Strafe Level 1นะครับแต่อย่าลืมว่าพอเราเป็นอาชีพ Hunter ถ้าเรามี Double Strafe Level 10 เท่ากับว่า Double Strafe ที่ออกมาก็จะเป็น Level 10 นั่นเองนะครับควรมีติดตัวกี่ใบผมมองว่ามีสัก3ใบ 2-3 ใบกำลังโอเคนะครับแต่ถ้าเรา awake มาสูงๆแล้วเนี่ยก็แนะนำว่ามีแค่2ใบก็พอเนาะส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะใส่การ์ดอะไรบ้างก็อาจจะมี Jested General ที่บวกทั้ง Attack แล้วก็ MATK นะครับเพื่อเราจะได้ยิงแรงขึ้นแล้วก็นกออกแรงขึ้นประมาณหนึ่งนะครับหรือถ้าใครมองว่าเฮ้ย ไม่สนอะอยากได้ค่าคีก็อาจจะไปการ์ดโคบอลวันนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าช่วง late game จริงๆแล้วอะเท่าที่ผมเห็นคนเขาใช้เยอะที่สุดนะเขาจะไปใช้ Swift Mantis Card ครับผมเพราะคุณสมบัติของมันก็คือ damage บวก 1%แล้วก็ AGI บวก1นั่นเองนะครับผมก็แนะนำการ์ดคร่าวๆสำหรับส่วนประดับไว้ประมาณนี้นะครับส่วนหัวผมจะแนะนำว่าดีที่สุดนะเท่าที่ผม หาได้ก็คือเป็นการ์ดแคมป์หรือหนูม่วงอันนี้นะครับส่วนถ้าใครมองหาว่าเอ้ยเราได้การ์ด Nightmare เราได้การ์ดอะไรพวกนี้มาซึ่งเป็นการ์ดม่วงก็แล้วแต่คนเลยนะครับแต่ถ้าในบรรดาการ์ดฟ้าผมมองว่าผมให้การ์ดแคมป์อันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะคุณสมบัติของมันก็คือบวก ATK แล้วก็ MATK ยิ่งเรา OX มากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้ค่า ATK กับ MATK มากขึ้นนะครับส่วนถัดมาก็คือหน้าปากแล้วก็หลังเนี่ย ก็แนะนำว่าเราหาอะไรได้ก็ใส่ก่อนแต่ถ้าจะเอาตรงสายตรงอะไรของเราจริงๆก็ส่วนหน้าเป็น Goblin Leader นะครับโจมตี
monster ขนาดกลางแรงขึ้น ปากก็เป็น Angling นะครับ เพราะมีใบเดียว แล้วก็ส่วนหลังถ้าจะเอาดีที่สุดก็อาจจะเป็น Deviling Puppet ก็ได้นะครับ บวก damage PVE 100 แล้วก็ PVE ป้องกันอีก 100 นะครับผมก็ถือว่าโอเคเนาะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับในเรื่องของการ์ดนะครับผม ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่แนะนำของอาชีพ Sniper สาย ADL กันบ้างนะครับ สัตว์เลี้ยงที่แนะนำเลย อยากจะให้ใช้อ่ะอยู่จริงๆแค่ 2 ตัวแหละก็คือบาโฟทองกับน้องโซฮีนะครับ ซึ่งบาโฟทองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในเซิร์ฟ SEA ที่จะเปิด มันจะมีน้องบาโฟทองมาในรูปแบบกาชาไหมหรืออาจจะเป็นแพ็ค30 บาทไหม แต่ถ้าโผล่มาในแพ็ค30 บาทก็แนะนำว่าให้ทุกคนซื้อไว้นะครับ น้องบาโฟทองเนี่ยแนะนำว่าไอเทมที่เราควรที่จะต้องใส่อะเป็นไอเทมที่บวกค่า Critical หรือบวกค่า Attack Speed ให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็เป็นเซต Critical บวก Attack Speed ละกันเนาะในเรื่องของของสวมใส่ ก็พยายามบวกให้มันได้เยอะๆด้วยละกัน ส่วนในเรื่องของ Status เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เราเน้นที่ AGI กับ Luck แล้วก็ Strength เป็นหลักนะครับ แต่หลักๆผมไม่ค่อยแนะนำ Strength เท่าไหร่ เอาเป็นว่าเป็น AGI Luck ดีกว่าเนาะส่วนน้องโซฮีผมจะแนะนำว่าของสวมใส่อะพยายามใส่อะไรก็ได้ที่มันบวก Max HP แล้วก็ลด cooldown เพื่อให้น้องเขาใช้ skill ได้บ่อยที่สุดนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ Status ไม่ต้องซีเรียสเลย น้องเอามายืนให้นานที่สุด เพราะฉะนั้นเราต้องอัพ VIT นั่นเองนะครับผมคร่าวๆก็แนะนำเป็น 2 ตัวนี้ละกันสำหรับสัตว์สีทองนะครับ ส่วนสัตว์แดงเนี่ยผมจะแนะนำอยู่ 2 ตัวก็คือวาคิลี่กับซามูไรนะครับผมคือวาคิลี่กับซามูไรอ่ะมันจะเป็น สัตว์ที่ใช้ใน PVP เป็นเป้าหมายเดี่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยเราอยากได้ด้วงมาเพื่อเรียกมอน เพื่อเราจะได้ไม่ต้องขยับไปเดินมาไหนอันนี้ก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่ว่าเราใช้อะไรประมาณไหนเลยเนาะเพราะสัตว์แดงแต่ละตัวมันก็มีดีมีไม่ดีแตกต่างกันอยู่ที่การใช้งานแหละนะครับ ถัดมานะครับก็คือบทบาทหน้าที่ของอาชีพ Sniper ADL ในทั้งคอนเทนต์ PVE แล้วก็ PVP นะครับผม อย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูคอนเทนต์ PVE กันก่อน คอนเทนต์ PVE ก็คือการลงดัน การเก็บเลเวล การลงหออะไรพวกเนี้ยผมมองว่าอาชีพ Hunter ดีนะ เป็นอาชีพที่ไปได้ทั้ง PVE ทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเก็บเวล ลงหอ ลงดัน คืออาชีพมันอะออกแบบมาดีพอสมควร แต่ถามว่าโกงไปไหมก็ไม่ได้โกงนะครับ ถือว่าไปได้ทุกคอนเทนต์ละกันนะครับ ส่วน PVP เนี่ย ที่เด่นๆมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าสาย ADL อะในช่วงเลเวล 50-70 ถ้าเราเล่นสาย ADL อะมันจะดูอ่อนๆหน่อย แต่หลังจาก 70 ขึ้นไปที่เราทำธนูไอซิออนวิงหรือแบบพวกนูโปพวกนูนกได้แล้วเนี่ย damage ของ Hunter ADL ก็จะเริ่มจัดจ้านเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าไปได้คอนเทนต์ PVP ทุกอันเลย แต่อาจจะต้องรักษาระยะการเล่นระยะการยิงอะไรประมาณนี้หน่อยนะครับ เพราะ Hunter อะอย่างที่เรารู้กันเป็นอาชีพหนึ่งที่ถ้าโดนประชิดตัวแล้วเนี่ยเล่นลำบากมากๆเลยเนาะก็แนะนำพยายามหา position ยืนดีๆ แล้วก็ค่อยๆหลอยแล้วค่อยๆเดินไปเดินกลับพยายามอย่าให้เขาจับตัวได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็เสริมเพิ่มเติมนิดนึงอาชีพ Sniper เนี่ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ผมให้เลยนะ เป็นอาชีพที่เล่นง่ายมากๆ ก็ถ้าใครอยากที่จะลองเล่น Sniper สาย ADL ก็แนะนำว่าควรที่จะเริ่มต้นเล่นจริงๆ ก็ตอนช่วงที่เลเวล70 ขึ้นไปนะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปออกมานะครับส่วนถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น รูปไว้ให้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย